สวัสดีค่ะ สวัสดีนักลงทุนผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้หน้าแปลกนิดนึงนะ เป็นเตยมาแทนน้องนุกนะคะ เดี๋ยววีคนี้เตยจะมาแทนในวันจันทร์ก็คือวันนี้เนาะ แล้วก็วันพุธนั่นเองนะคะ เพราะว่าน้องนุกเขาติดภารกิจนิดหน่อยนะคะสำหรับ ในเรื่องของการเตรียมตัวสอบนะคะ ก็เลยส่งเตยมาแทนก่อนนะคะ ในสัปดาห์นี้ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นเตย พรุ่งนี้จะเป็นคุณพีเนาะ เราน่าจะเคยเจอคุยกันมาแล้วนะคะ ที่ช่วงที่เตยมาไลฟ์ครั้งก่อนเนี่ยก็มีพีเข้ามาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพุธก็จะเจอเตยอีกเนาะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกันอีกสักวีคนึงนะคะ หลังจากที่เคยมาแล้ว5วันติดเนาะในช่วงสัปดาห์ก่อนๆนู้นนะคะสำหรับวันนี้เราก็ยังคงเตรียมข้อมูลมาคุยกันเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตสวัสดีทุกๆท่านทักทายกันสักนิดนึงนะคะ มีคุณ Someone Like You สวัสดีครับนะคะ คุณนิคมกลิ่นชาวนานะคะ สวัสดีครับคุณนุก วันนี้เป็นเตยแทนก่อนนะคะแล้วก็มีคุณ Buffalo Clubhouse นะคะ สวัสดีคุณเตยและทีมงานนะคะ แล้วก็คุณ RW 9284 นะคะ สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าช่วงต่างๆเนี่ย เราขอมาอนุญาตมาสรุปเป็น weekly recap ของตัว DR กันก่อนเลยนะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะเห็นกันที่หน้าจอแล้วล่ะเนาะ ก็คือว่า ในส่วนของอันนี้ที่ทำมาเนี่ยจริงๆ คือถ้าใครเป็นลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงอยู่แล้วเนี่ยจะได้รับตัว paper อยู่แล้วนะทุกๆวันจันทร์ก็คือเป็นตัวweekly strategy นะคะเป็น DR01 ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นภาพจากตัว paper ของเรานั่นเองนะคะ ก็มีสรุปกันมาว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย DR ของเรามีการเคลื่อนไหวเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็จากที่เห็นเลยก็ top 5 leaders นะคะ ก็จะเป็น LVMH นำมาเลยนะคะ วีคที่แล้วเนี่ยบวกถึง 7% นะคะ BYD Com Microsoft Nvidia แล้วก็ Xiaomi นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น laggard เนี่ยหนักสุด <laughs> อาจจะเป็นตัว Tesla นะคะ แล้วก็ไปตู้ Star 50 ASML แล้วก็ Amazon นะคะ ซึ่งถามว่าบางคนเนี่ยช่วงเนี้ยถ้าสังเกตนะตัว LVMH อ่ะมันกลับ ขึ้นมา พอสมควรเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนกันเองนะคะที่ รู้จักเนี่ยก็มีการถือตัว LVMH 01 อยู่นะคะ แล้วก็เคยติดลบประมาณสัก 25% ประมาณนี้นะ 25-30 แต่ก็เคยถือเหมือนกัน แล้วมันก็ขึ้นมามากแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะปริมๆแล้ว น่าจะเป็นบวกกันแล้วนะคะ เริ่มจะเขียวกันแล้ว อันนี้จริงๆมา recap ให้ฟังกันอีกสักนิดนึงว่าทำไมLVMH เนี่ยช่วงนี้มันปรับขึ้นมานะคะ จริงๆมันมีประกาศตัว Q3 นะยอดขาย ตัวงบนะคะ ประกาศไปแล้วตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมเนาะก็อันเนี้ย LVMH ก็ยังโตต่อเนื่องนะคะสำหรับ ตัวราคาหุ้นเนาะเพราะว่ามีdemand จากจีนที่ฟื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ตามรายงานของ Bloomberg เนี่ยก็มีการรายงานว่าอุปสงค์ในจีนกลับมานะคะ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของธุรกิจที่เขาบวกดีขึ้นเนี่ยก็คือจะเป็นธุรกิจตัวไวน์แล้วก็สุราด้วยที่หนุนกำไรของ LVMH นะคะในขณะที่ธุรกิจแฟชั่นเนี่ยยังอ่อน แล้วก็นอกจากนี้ก็คือมุมมองของนักวิเคราะห์เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นบวกด้วยนะคะ ก็เขาก็มองกันว่าแบบผ่านแล้วแหละจุดต่ำสุดของความกังวลนะคะ แล้วก็ถ้า LVMH เริ่มขึ้นเนี่ยจริงๆเขาก็มองว่าหุ้น Luxury ตัวอื่นๆเนี่ยก็น่าจะปรับตัวขึ้นตามกันมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพของ weekly recap นะคะ ส่วนตัวที่เทรดเยอะสุดเนี่ยแน่นอนก็ยังเป็นพระเอกของเรานะคะ CATL นะคะ แล้วก็ NVIDIA นะคะ สำหรับไฮไลท์อันนี้ก็หยิบมา 3 ตัวนะคะ นี่เป็นมุมมองจากทีมเราเองที่หยิบ Highlight of the Week สำหรับ DR มานะคะ ทุกๆ week เนี่ยเราจะมีการเลือกขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือจริงๆอ่ะเราจะคอมเมนต์ทุกตัวเลย แต่ว่าจะหยิบมานะคะ week ละประมาณ3 3-4 ตัวเนาะมาเป็นไฮไลท์ให้ทุกคนดูนะคะ ก็อย่างที่ทำภาพให้ดูเนี่ยนะคะในสไลด์ก็คืออย่างตัวแรกเนี่ยที่เรา pick ขึ้นมาเนี่ยเราให้เป็น overweight ก็คือจะเป็นในส่วนของอินเดีย01นะคะ ก็มองว่าตอนนี้ตลาดหุ้นกำลังย่อตัวแหละ เพราะว่ากลุ่ม IT เนี่ยช่วงนี้มันก็เป็นกัน เป็นภาพใหญ่เนาะว่ากำลังถูกขายทำกำไรนะคะ แต่ว่าก็ยังเชื่อทางทีมเนี่ยก็ยังเชื่อว่าตัว MSCI อินเดียเนี่ยยังมีแนวโน้มโตแกร่งนะคะ จาก จริงๆมีปัจจัยบวกหลายอย่างเนี่ยสำหรับตลาดอินเดียนะไม่ว่าจะเป็นการที่คนก็ค่อนข้างอายุน้อยการที่คนชนชั้นกลางก็ค่อนข้างจะขยายตัวเร็วนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ตัวที่ 2 ที่ pick มาสำหรับ week นี้นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของ GOOGL 01 หรือ Google 01 นั่นเองนะคะ ก็ล่าสุดเนี่ยจริงๆหลังตลาดปิดเนาะมันก็มีการประกาศตัวออกมาว่าตัว Berkshire Hathaway ของคุณ Warren Buffett เนี่ยเข้าลงทุนนะคะ 4.3 billion US ดอลลาร์ในไตรมาสล่าสุดนะ คือจริงๆเขาทยอยเก็บมา ตอนนี้ก็คือจริงๆรู้สึกราคาเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 28จำไม่ได้ 280 กว่าๆนะคะ ก็ เขาก็มีการประกาศออกมาแล้วแหละว่าเขาทยอยเก็บมานะคะ ซึ่งตอนนี้โอ้โห pre market นะคะสำหรับตัว Google เนี่ยก็คือพุ่งไปแล้วนะคะ ประมาณ 5%นะคะ 4 4.85 อะไรอย่างเงี้ยนะมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ช่วงนี้ก็คืนนี้ก็น่าจะเขียวเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งใน บอกได้หรือเปล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ถือเหมือนกันแล้วเราก็happy นะคะ ต่อไปตัวที่3นะคะที่เป็นตัวไฮไลท์นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Tencent 01นะคะตัวนี้เราก็แนะนำสะสมต่อนะคะโดยมองบวกต่อกลยุทธ์ AI ที่บริษัทเนี่ยมุ่งเน้น ใช้เพิ่มประสิทธิภาพในธุรกิจหลักนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำให้ Bloomberg Consensus นะคะมองว่ากำไรปี 68 เนี่ยของ Tencent เนี่ยนะคะจะโตได้ที่ระดับ High Double Digit เลยนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของweekly recap กันก่อนนะคะในช่วงต้นไหนมีใครคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะคะ มีคนคอมเมนต์ CATL 01เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะลบไปประมาณ 2.95% เลยเนาะโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปเราขอเข้าในช่วงนี้ก่อนค่ะ DR Dashboard ค่ะมากันในช่วง DR Dashboard นะคะเมื่อกี้มีคนถามถึงตัว CATL พอดีเลยนะคะก็วันนี้ก็ลบไปเนาะประมาณ1เลย 2.9% นะคะ 2.91% เนาะจริงๆแล้วในตลาดฮ่องกงเนี่ยลบไป 2.95% ซึ่งเราก็ใกล้เคียงเนาะค่ะแล้วก็ในจีนเนี่ยจริงๆลบไป 3.3% แต่ว่าตอนเปิดตลาดมานี่คือลบไป 5% เลยนะทั้งในจีนแล้วก็ในฮ่องกงนะคะถามว่าเอ๊ะเราทำไมล่ะทำไม CATL ร่วงนะคะวันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยมีข่าวออกมาในช่วงเช้านะคะว่าตัว บริษัทฮวงชิลินไม่ใช่บริษัทอีกคนนะคะ เป็นบริษัทน่าจะเป็นชื่อบริษัทต้องขออภัยนะไม่แน่ใจว่าเป็นบริษัทหรือคนนะคะฮวงชิลินเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทเนี่ยประมาณ 10.2% นะคะก็ออกมามีข่าวนะคะว่าเตรียมขายหุ้นประมาณ 45.63 ล้านหุ้นนะคิดเป็นราว 1% ของทุนจดทะเบียนของบริษัทนะคะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการทำเขาเรียกอะไรเหมือนเป็น inquiry based transfer นะไม่ใช่การเทขายในตลาดทั่วไปซึ่งการประกาศครั้งนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสร้างความกังวลแก่นักลงทุนนะเพราะว่าขายในสัดส่วนที่ เขาก็บอกว่ามันก็คือความ อ๋อโอเคเป็นคนนะคะความต้องการเงินสดส่วนบุคคลของผู้ถือหุ้นใหญ่อาจถูกตีความว่าเป็นสัญญาณความไม่แน่นอน ซึ่งอันเนี้ยก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลแล้วก็มีการเทขายกันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ายังไงก็ดีเนี่ยจริงๆแล้วจาก paper เนาะอย่างที่บอกไปวิวของเราต่อ CATL เนี่ยยังคงแนะนำสะสมนะคะเพราะจริงๆเราก็ค่อนข้างเชื่อมั่น โอเคมันอาจจะมี noise นิดนึงจากการขายจากผู้ถือหุ้นใหญ่หรืออะไรนะคะแต่เราก็ยังคง เชื่อในความแข็งแกร่งแล้วก็พื้นฐานที่มั่นคงของบริษัทนะคะแล้วก็เชื่อว่านโยบายผลักดัน ตัว tech ของจีนนะคะ ก็น่าจะยังส่งอานิสงส์ให้กับตัว CATL อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆไม่ค่อยเป็นที่กังวลเท่าไหร่นะคะ ส่วนเวียดนามนะคะ ก็อย่างที่เห็นในสไลด์เนี่ยก็คือว่าบวกนะคะ วันนี้ก็ E1 เนาะบวก 1.86%นะคะ FUE 1%นะคะ แล้วก็ตัวอินเดียกับ Japan ก็ลบไปกันคนละ 1-2%นะคะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัว DR Daily Dashboard นะคะ โอเค ต่อไป อยากจะเล่าถึงหุ้นอเมริกากันสักนิดนึง เพราะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเห็นอยู่แล้วแหละว่าช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศงบเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สำหรับ week นี้มีตัวไหนที่จะประกาศงบกันบ้างนะคะ เราก็มีคอมเมนต์เล็กน้อยสำหรับ ตัว NVIDIA กันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะที่ช่วง Market Vibe Check ค่ะ โอเคสำหรับ Market Vibe Check ในวันนี้นะคะ เราก็อยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับNVIDIA เนาะคือจริงๆเนี่ยNVIDIA เนี่ยเขาจะมีประกาศใช่ไหมคะ ช่วง วันที่ 19 เนาะหลังตลาดปิด ก็คือคืนวันที่ 19 พฤศจิกายนเนี่ยก็จะมีการประกาศงบ Q3 ของ NVIDIA นะคะ ซึ่งปิดช่วงเดือนตุลาคมเนาะที่ผ่านมา จริงๆแล้วเมื่อวันศุกร์เนี่ยNVIDIA เนี่ยค่อนข้างที่จะช่วง week ที่ผ่านมามีการแบบค่อนข้างที่จะเทขายกันสักนิดนึงนะคะ มีแรงขายไม่เรียกว่าเทขายแล้วกัน มันดูไปลบเกิน มีแรงขายกันนะคะ โดยเฉพาะวันศุกร์เนี่ยจริงๆมีขายกันแบบประมาณ 3.4% เลยเริ่มต้นวันนะคะ แต่ก็พลิกกลับมาสุดท้ายปิดบวกได้ 1.8%เนาะจริงๆ สำหรับงบ NVIDIA ของรอบนี้เนี่ยเราก็ไปดูนะคะว่ามันมีอะไรที่น่าจะเป็นจุดที่เราต้องดูกันบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจากที่เตยไปลองอ่านดูสำหรับนักวิเคราะห์ต่างๆนะคะเขาก็ยังค่อนข้างมีมุมมองเป็นบวกนะสำหรับตัว NVIDIA อันนี้เราไม่ได้วิเคราะห์เองนะ เราไปสืบค้นมานะคะ ก็เขาก็บอกว่าโอเคตัว NVIDIA เนี่ยมันจะมีรายได้นะคะจากตัวแพลตฟอร์ม Blackwell แล้วก็ Vera Rubin นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝั่ง Data Center เนี่ยก็คิดว่ารายได้จะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลย เพราะว่ายังโตได้อีกกับ Hyperscaler ที่ยังจะต้องเพิ่มงบลงทุนในปีนี้ที่ค่อนข้างสูงนะ ก็เลยมองว่ารายได้จากฝั่ง Data Center เนี่ยของตัว NVIDIA เนี่ยน่าจะโตอย่างค่อนข้างแข็งแกร่ง นะคะ ก็จริงๆเขา estimate เลยนะว่าน่าจะเพิ่มขึ้น 59.1 จาก ช่วง quarter เดียวกันของปีก่อนนะคะ ซึ่งสูงมากเลยนะคะ ไม่รู้จะเป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือเป็น analyst forecast นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย มุมมองของโบรกเกอร์ต่างๆนะคะอันนี้เราสามารถพูดชื่อได้นะเพราะเขามีการประกาศออกมาแล้ว อย่างเช่น Morgan Stanley นะคะเขาก็ระบุว่าตัว NVIDIA เนี่ย น่าจะ deliver strongest results ก็คือเป็นผลประกอบการที่ดีเนาะแล้วก็มีการปรับราคาเป้าหมายด้วยนะคะจาก 210 เป็น 220 จริงๆ 220 เนี่ยจะมีคนที่ให้จะเป็น Morgan Stanley นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งคือ ที่ไหนนะ อ๋อ เป็น Citi Securities นะคะ แล้วก็ในส่วนของ UBS อันนี้ก็ยังให้NVIDIA เนี่ยเป็น Top Pick Buy อยู่นะคะ แล้วก็ คิดว่าผล ประกอบการที่ประกาศออกมาเนี่ย ก็จะสร้างความมั่นใจให้ตลาดเทคโนโลยีโดยรวม อันนี้จาก UBS นะคะ ส่วนจากตัว Goldman Sachs เนี่ยก็ค่อนข้างระมัดระวังนะ เขาก็ยังตั้งคำถามว่ารายได้หรือการเติบโตของ NVIDIA เนี่ยอาจจะไม่ออร์แกนิกหรือเปล่า นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็อันนี้ก็ของ Goldman Sachs เขาก็ไม่ได้มีมุมมองเป็นบวกนักเนาะสำหรับตัว NVIDIA ก็ค่อนข้างที่จะ มีความกังวลเรื่องของทางจีน แล้วก็ข้อจำกัดของการส่งออกนะคะ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งคือ Susquehanna นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังมองบวกมาฝั่งนี้กลับมามองบวกอีกแล้วนะคะ อันนี้เขาให้ target price ถึง 230 เลยนะคะ ก็มองว่าน่าจะรายได้และคาดการณ์เนี่ยสูงกว่าที่ตลาดคาดนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมมองของโบรกเกอร์เจ้าใหญ่ต่างๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูกันด้วยเนาะว่าโอเคแนวโน้มเนี่ยเขามองกันไปทางบวกเนี่ย เขาก็บอกว่ารายได้น่าจะตามคาดหรือเหนือคาดนะคะสำหรับไตรมาสถัดไปหรือว่าปีหน้านะคะแล้วก็มีความคาดหวังสูงแหละสำหรับหุ้นตัวนี้แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ต้องประเมินความเสี่ยงด้วยนะคะว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับตัวหุ้น NVIDIA เนี่ยก็คืออาจจะมีเรื่องของ อุปทานชิปใหม่อาจจะติดขัดหรือเปล่า คู่แข่งมากขึ้นหรือเปล่า อย่างล่าสุดเนี่ยเราก็เห็นว่าอย่าง AMD เนี่ยเขาก็มาไล่บี้กันด้วย line ชิปรุ่นใหม่ถูกไหมแล้วอย่างตัว Google เนี่ยก็เริ่มจะมีทำชิป GPU ของตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้ว่าเราอาจจะต้องมีการแบบ ระวังกันนิดนึงนะคะสำหรับตัว NVIDIA อันนี้ก็เป็นมุมมองจากทางเรานะคะ แต่ว่าต่อไปเนี่ยนอกจากนี้เนี่ย นอกจากการที่ NVIDIA เนี่ยจะประกาศวันที่ 19 เนี่ยจริงๆแล้วยังมีอีกหลายๆบริษัทเลยที่จะประกาศ อันนี้มีใครทราบหรือเปล่า จริงๆชื่อตอนเราอาจจะเขียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะมาต่อถึงตัวงบของอันอื่นๆนะคะ ว่ามีประกาศ earning release อะไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวขอเช็ค คอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งนะคะ โอเค คุณสมันไลยูบอกว่าตอนนี้ถือ Tencent 01 กับ CNTech 01 นะคะ ช่วยเล่าเรื่องคุณนุกหน่อยได้ไหมคุณ 37 อันนี้เป็นแฟนคลับคุณนุกแน่นอน เพราะจำได้เลยตอนช่วงที่เตยมาไลฟ์ก็ถามถึงคุณนุกทุกวัน ตอนนี้คุณนุกแบบว่า เพิ่งไปเซี่ยงไฮ้กลับมา เออใช่เพราะว่าทางหลักทรัพย์บัวหลวงอ่ะเรามีจัดตัว Stock Master ใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้าใคร sub หมายถึงว่าสมัครที่ว่าไป onsite ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย อันเนี้ยคุณนุกเขาเพิ่งไปมาเขาก็เลยแบบ เดี๋ยวเขาน่าจะมีเรื่องมาเล่าเยอะมากเลย เพราะว่าเขาเนี่ยไปชมโชว์รูมเทสลาด้วยเนาะที่เซี่ยงไฮ้ไป SenseTime นะคะไป Unitree โหไปหลายบริษัทเลย แล้วก็ไป Shanghai Stock Exchange ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันพฤหัสเนาะคุณนุกกลับมาน่าจะมาเล่าให้ฟังเต็มๆแน่นอนนะคะ โอเค คุณประมาณจันพักมานนะคะ บอกว่าเป็นน้องเตยหรือวันนี้ใช่แล้วค่ะ เป็นเตยวันนี้แล้วก็วันพุธนะคะ โอเค แล้วก็คุณแหลมเทียนบอกครับเตยคนสวยยึดรายการเลย ยึดไม่ได้ เพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะนะ <laughs> เตยจะเป็นแบบมาแทน น่าจะได้เจอกันบ่อยขึ้นนะคะ ถ้าสมมติน้องนุกไม่สะดวกหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเตยจะ มาช่วยไลฟ์กันนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเตยนะคะ แต่ว่ายังไงนุกมาแน่นอนทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ โอเค นุก01กำลังเลื่อนตำแหน่งแล้วล่ะ เออ อาจจะเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวใกล้สิ้นปีแล้วด้วยกำลังประเมินกันอยู่พอดี ได้เลื่อน <laughs> โอเคค่ะ งั้นขออนุญาตไปกันต่อนะคะ ก็ต่อไป เรามาเล่ากันสักนิดหนึ่งว่าwhat to watch สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ นอกจาก NVIDIA แล้วเนี่ย earnings มีใครจะประกาศอะไรยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เป็น earnings calendar สำหรับ week นี้นะคะ ไม่รู้ใครเป็นแฟนแมนยูหรือเปล่าเขาประกาศนะ คืนนี้ แล้วก็มี Xpeng นะคะ แล้วก็มี trip.com ด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆ ถ้าเห็นภาพเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นค้าปลีกเนาะ Home Depot Target Walmart Lowe's Ross TJX Bath and Body Works นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึง Walmart กันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็จริงๆเนี่ย Walmart เนี่ยน่าจะเป็นในกลุ่มเนี้ย Walmart ค่อนข้างที่จะรับมุมมองบวก จากนักวิเคราะห์ประมาณหนึ่งเลยว่าน่าจะประกาศผลประกอบการไตรมาส 3ออกมาที่จะแบบแข็งแกร่งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็มีทาง Zacks Investment Research เนาะเขาก็พูดว่า ทาง Walmart เนี่ยค่อนข้างที่จะได้มีความหลากหลายของรายได้มากกว่าเจ้าอื่นนะ ถ้าเทียบกับ Home Depot หรือว่า Target เป็นต้นนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็จะมีในส่วนของ groceries เนาะที่เขาค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้ว มีในส่วนของโฆษณาด้วยนะคะ แล้วก็ ตัว คือเขาก็มองว่าตัว Walmart เนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยกว่าสำหรับกลุ่มค้าปลีกนะคะ เพราะว่ามีโครงสร้างธุรกิจที่หลากหลาย แล้วก็ราคาพรีเมียมอยู่แล้วนะคะ ในทางกลับกันตัว Target กับ Home Depot เนี่ย อันนี้เขาก็มองว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากต้นทุนแล้วก็ดอกเบี้ยมากกว่าตัว Walmart นะคะ ซึ่งก็เพราะว่าสองเจ้านี้เขาขายสินค้าที่เป็น consumer discretionary คือเป็นสินค้าทางเลือกที่อาจจะไม่ได้แบบจำเป็นสินค้าจำเป็นขนาดนั้นเนาะซึ่งเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคอาจจะเลื่อนการซื้อได้ อันนี้ขออนุญาตแบบเล่า มุมมองสำหรับ consumer ธุรกิจแล้วกันนะ ธุรกิจ consumer จากที่เราเคยอยู่อเมริกามาช่วงหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วอ่ะจริงๆเตยอ่ะ prefer สมมติเราไปซื้อเองอ่ะเราไปซื้อของเองอ่ะเราชอบ Target เรารู้สึกว่า Target อ่ะค่อนข้างที่จะน่าเดินกว่านะคะแล้วก็ของมันจะดูพรีเมียมกว่า แต่ก็อย่างที่เขาคอมเมนต์เนี่ยแหละใช่เลยก็คือว่าเป็นของที่ไม่ได้เป็นของจำเป็นขนาดนั้น หรือว่าของจำเป็นอ่ะก็จะราคาไม่ได้ถูกเท่ากับ Walmart คือ Walmart อะสำหรับเตยไม่ได้น่าเดิน คือมันจะค่อนข้างแบบจัดของแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันราคาถูกกว่านิดนึงนะคะ แต่เขาก็จะมีอีก range หนึ่งหมายถึงระดับตัวค้าปลีกเนี่ยมันจะมีอันตัวที่แบบถูกกว่า Walmart กับ Target ไปอีก แต่ว่า มันก็จะแบบอาจจะเจาะคนอีกกลุ่มหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนสำหรับตัว Home Depot Home Depot ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่คือแน่นอนแหละน่าจะพอรู้กันว่ามันก็เป็นเหมือน feel ต้นแบบของตัว Home Pro เนอะมันก็ขายสินค้าเกี่ยวกับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นสินค้าที่จำเป็นขนาดนั้นเหมือนกันนะคะ ส่วนตัว Ross เนี่ยอย่างตัวเนี้ย Dress for Less เนี่ยอันเนี้ยจริงๆอะไปบ่อย <laughs> คือ Ross เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเขาชอบเอาของเหมือนเสื้อผ้าที่มีแบรนด์หน่อย เช่นแบรนด์แบบไม่ได้แพงมากนะคะ แบรนด์เหมือน Marc Jacobs หรือว่าเป็นแบบ New Balance เป็น Nike อะไรอย่างเงี้ยเอามาขายในราคาที่ถูกถูกมากๆเลยนะเตยเคยได้รองเท้า Nike มาในราคาแค่แบบ 20 เหรียญนะแบบ600 บาทอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะมาขายตัว Ross นี่ก็กำลังจะประกาศในสัปดาห์นี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสำหรับตัว ข้อมูลของearnings calendar ก็จะมีประมาณนี้นะคะ จริงๆก็มี Miniso ด้วย Miniso นี่เอาจริงเพิ่งรู้ไม่นานว่าแบบเขาก็จดทะเบียนในสหรัฐเหมือนกันนะคะ MNSO แต่ว่าก็ถ้าใครสนใจเนาะตัว Miniso ก็มีในไทย แต่ว่าก็ไม่รู้สิสำหรับเรามุมมองมันก็อาจจะยังไม่ได้แบบโอ้มี moat หรือว่าแข็งแกร่งขนาดนั้นเอออันนี้มุมมองส่วนตัวนะคะ แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในนี้ก็จะมี Amer Sports ตัว Amer Sports เนี่ยก็จะเป็นถ้าใครรู้จัก Salomon เนาะช่วงนี้วัยรุ่นเขา Gen Z เขากำลังฮิตกัน <laughs> คือเป็นรองเท้าเดินป่าที่เอามา ขายเออไม่ใช่ขายเอามาแบบใส่เป็นแนวแฟชั่นอะนะช่วงนี้กำลังฮิตมากนะคะ จริงๆ หุ้นเขาโตไปแบบดีมากๆเลยในช่วงต้นปีเนาะแต่ว่ามันก็เริ่มแผ่วลงมาแล้วแหละ มีค่ะในเครือของเขาเนี่ยจะมี Arc'teryx ด้วย แล้วก็จะมีตัว Wilson ที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเทนนิสเนาะแล้วก็มี อีกแบรนด์หนึ่งจำชื่อได้อ่ะประมาณ 3 แบรนด์เนี้ยแหละที่เป็นหลัก แล้วก็ทำให้ drive หุ้น Amer Sport เนี่ยช่วงนี้มันจะค่อนข้างฮิตในฝั่งเอเชียมันก็เลยทำให้หุ้นมันปรับตัวขึ้นมานะคะ ก็เขาก็จะประกาศตัว earnings release เนี่ยวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับearning calendar ในวันนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือในส่วนของตัว government shutdown เนาะ อันนี้ก็คือคุณทรัมป์เขาก็ เซ็นละว่าแบบโอเคเราหยุดละ 43 วันจบนะคะ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าตัวเลขมันจะออกมาเป็นยังไงนะ อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยง นะคะ ที่อาจจะต้องจับตาด้วยนะคะ โอเค มีคุณณรงค์ฤทธิ์นะคะ บอกว่าผมแฟนแมนยูครับ <laughs> ฮ่าโอเค เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเทียบ Walmart ก็คือแมคโครในไทยใช่ไหมครับ จริงๆ Walmart ไม่เหมือนแมคโครแมคโครจะขายเป็น wholesale ใช่ไหมคะ จริงๆ คือมันจะกึ่งๆ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Costco ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่ แต่ Costco เนี่ยมันก็ขายของเป็น wholesale ไม่ใช่ wholesale อย่างนั้นเขาเรียกว่าขายเป็นเซตใหญ่ๆอ่ะเป็นแพ็คเป็นโหลเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัว business model จะต่างกับ Makro ตรงที่ Costco เขาก็จะมีในส่วนของsubscription รายปี ซึ่งอันนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งรายได้หลักของเขาใช่ไหมคะ ซึ่งอย่าง Costco เนี่ยถ้าใครเคยคือไม่ได้ไปง่ายๆนะ Costco เนี่ยจะต้องเป็นคนที่สมัครใช่ไหม มีตัวบัตรสมาชิก แล้วก็ในบัตรสมาชิกนี่ยังกับบัตรประชาชนเลยนะ คือต้องใส่หน้าตัวเองอะรูปอะไว้ในบัตรด้วย แล้วเวลาไปที่ Costco อะจะต้องไปยื่นบัตร แล้วก็ถ้าบัตรไม่ตรงกับหน้านี่คือเขาไม่ให้เข้านะ คือเขา strict มาก อันเนี้ยก็จะถ้าบอกว่าขายแบบ เยอะๆหน่อยเป็นของที่แบบเป็นโหลเป็นแพ็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปที่ Costco ราคามันถูกกว่าจริงๆนะ แต่ Walmart เนี่ย จะขายเป็นแบบค้าปลีกค่ะ ก็คือจะซื้อแบบ ไม่ต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ไม่แน่ใจมีคำถามเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวขออนุญาตดูใน Facebook บ้าง อันเมื่อกี้ก็คือ เนี่ยเราก็ติดนะ คนคุยใน YouTube สนุกมาก เดี๋ยวขอดูใน Facebook ด้วยเดี๋ยวน้อยใจกัน โอเค ของ Facebook มีคำถามไหมเอ่ย ว้ายเราช้าแป๊บหนึ่งนะคะ กดผิดไปหมด <laughs> โอเค ของ Facebook นะคะ ขออนุญาตทักทายทางฝั่ง Facebook ด้วย ก็มีสวัสดีนะคะ จากคุณสุภชัยแล้วก็คุณวิสิตนะคะยังไม่มีคำถาม โอเค งั้นสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครมีคำถามแบบอยากให้คอมเมนต์ตัวไหนเพิ่มเติม หรือว่า อยากให้ดูเขาเรียกอะไรดูกราฟ ดูแนวต้านของ DR ตัวไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ย สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ เพื่อว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณพีจะมาไลฟ์ด้วย แล้วก็ถ้าคุณพียังไม่ได้พูดถึงเดี๋ยวเตยเอามาเล่าอีกในวันพุธนะคะ หรืออยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษ พิมพ์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพุธนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้มีนะ พรุ่งนี้มีอย่าลืม โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ